พระพุทโธรวย วัตถุมงคลสายตรงคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม จัดสร้างจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม่แท้ทั้งสิ้น อาทิ ผงพระพุทโธน้อยปี 2494 ที่เหลืออยู่ พระพุทโธน้อย และวัตถุมงคลรุ่นต่างๆ ที่ชำรุดแตกหัก รวมถึงทรายทองอธิษฐาน ดอกพิกุลแห้ง ข้าวตอกพระร่วง ผงใบลาน ปูนเสก เถ้าอังคารธาตุของคุณแม่ น้ำจากบ่ออธิษฐาน และกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดสารนาถธรรมาราม พระพุทโธรวย ผ่านพิธีบวงสรวงขออนุญาตต่อดวงจิตคุณแม่อย่างถูกต้อง และเข้าพิธีพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตหลายวาระดังนี้ 1. วัดป่ายมหาวีระวงศ์ 2. วัดอาวุธวิกสิตาราม 3. วัดสัมพันธวงศ์ พุทธคุณครอบจักรวาล เด่นด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ การเงิน การงาน แคล้วคลาดปลอดภัย ตามคำคุณแม่ที่ว่า พระที่ฉันสร้าง แม้แตกหักนำมาสร้างใหม่ ก็ยังศักดิ์สิทธิ์ครบถ้วนทุกประการ